วิธีดู location ของตัว Pit Stop นะคะ กดที่ New Quest จากนั้นก็เลื่อนไปที่ตัว Pit Stop นะคะ กดคลิกหนึ่งทีตรงนี้ เกมจะทำการ ping ให้เราค่ะ เราก็เข้าไปในเกมเพื่อไปหา Pit Stop แล้วรับ Quest กันได้เลย Pit Stop เนี่ยจะเดินอยู่ที่ปั๊มน้ำมันของเมือง Boney Burbs เขาจะเดินไปเดินมานะคะ อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์จุดๆๆก็เข้าไปคุยเพื่อรับ quest ได้เลย พอเข้าไปคุยนะคะ กดเลือกหัวข้อที่เป็นเครื่องหมายตกใจค่ะ แล้วก็กดนิ้วโป้งอีกหนึ่งทีเพื่อเป็นการรับ quest Refuel a vehicle with gas เราจะต้องเติมเชื้อเพลิงให้กับยานพาหนะ เพื่อนๆจะไปที่ปั๊มไหนก็ได้นะคะ คือที่ทรายบอกให้ไปที่ปั๊มเนี่ย เพราะว่าที่ปั๊มนะคะ 1 มันจะมีรถยนต์จอด 2 มันจะมีเป็นถังน้ำมัน แล้วก็เป็นหัวจ่ายเชื้อเพลิง สะดวกไปตรงไหน ใกล้ตรงไหนก็ไปที่นั่นค่ะ รอบนี้นะคะทรายมาตรงบริเวณเขานะคะ เพราะว่ารถเมล์ เอ้ย รถบัส รถ Battle Bus เนี่ยมันผ่านทางนี้พอดีค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มาที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาถังน้ำมัน แล้วก็เอาไปเติมให้กับรถที่มันอยู่ตามเมือง หรือมันจอดตรงนู้นตรงนี้ที่ไหนก็ได้หมดเลยค่ะ ที่หลังปั๊มน้ำมันนะคะ ก็จะมีถังแก๊ส เอ้ย ถังน้ำมันแบบนี้ค่ะ เราสามารถเก็บมาได้เลย แล้วก็ทำการถือไว้ที่มือกดคลิกค้างใส่รถนะคะ มันก็จะเป็นการเติมน้ำมัน โดยเราจะต้องเติมทั้งหมด 20 หน่วยค่ะ ในกรณีที่กดเติมแล้วมันไม่ขึ้นให้ลองขยับนิดนึงนะคะ เหมือนกับว่าบางทีจุดที่เราเติมไปอะค่ะ มันไม่ตรงกับรถนะคะ มันก็เลยจะไม่ขึ้นนะ และถ้าน้ำมันในแกลลอนหมดใช่ไหมคะ เราสามารถถือมาเติมที่หัวจ่ายได้ด้วยนะคะ โดยที่การกดเติม1ครั้งก็จะได้ 10 หน่วยค่ะ Distance traveled in a vehicle เราจะต้องขับรถเป็นระยะทาง 500 เมตร จะเป็นรถแบบไหนก็ได้นะคะ รถเก๋ง รถซุปเปอร์คาร์ รถบรรทุก หรือรถกระบะก็ได้ และคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะใช้ได้กับการขับเรือด้วย เพราะว่ามันบอกว่า vehicle นี่น่าจะหมายถึงยานพาหนะเนาะ ขับแล้วสามารถจอดได้นะคะ เผื่อว่าเจอคนหรือว่าจะต้องเติมน้ำมัน แล้วก็ค่อยไปขับใหม่ให้ครบระยะทางค่ะ Destroy mailboxes with a vehicle เพื่อนๆจะต้องขับรถไปทำลายตู้จดหมาย ขับรถอะไรก็ได้นะคะ มาที่เมืองอย่าง Pleasant Park หรือ Retail Row จากนั้นก็ไล่ดูที่หน้าบ้านค่ะ ว่าบ้านไหนมีตู้จดหมายเราก็เอารถไปชนตู้จดหมายให้พัง แค่นี้ก็จะผ่าน quest นะคะ โดยที่เพื่อนๆจะต้องทำทั้งหมด 3 ตู้ค่ะ อันนี้เป็นตู้แรกนะคะ มาที่เมืองก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันจะมีคนอยู่เยอะค่ะ เขาก็จะคอยยิงรถอะไรแบบนี้ ที่ Pleasant Park นะคะ ตรงบ้านโมเดิร์นเนี่ย มันจะมีอยู่ 1 ตู้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะไปหลบอยู่ตรงทางขึ้นเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะที่มันซ่อนอยู่ก็มองหาดีๆนะคะ ที่นี่เมืองเดียวมีพอ 3 ตู้เลย แต่ตอนทำลายก็ยังจะต้องใช้เป็นรถไปทำลายนะคะ ไม่สามารถเดินไปตีได้นะ Get 2 seconds of airtime with a vehicle เพื่อนๆจะต้องไปขับรถให้ลอยอยู่กลางอากาศ 2 วินาที รถที่ลอยได้ง่ายที่สุดก็คือรถที่ถูกทำการมอดล้อไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะกระโดดดึงๆค่อนข้างบ่อยค่ะ ดังนั้นถ้าจะทำ quest นี้เนี่ย แนะนำให้ทำการมอดล้อก่อนที่จะไปทำค่ะ Interact with an overturned car to flip it เพื่อนๆจะต้องทำการกลับรถที่มันคว่ำอยู่ให้มันหงายแบบปกติ หรือจะเรียกว่ากลับรถที่มันหงายให้มันกลับมาคว่ำแบบปกตินะคะ แนะนำให้ทำการมอดล้อนะคะ เพราะว่ารถที่ทำการมอดล้อแล้วเนี่ย มันจะแบบมีความกระโดดกระเด้งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปขับเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกคว่ำได้ง่ายค่ะ พอมันคว่ำนะคะ หรือว่าเรียกว่ามันหงายแบบนี้ เพื่อนๆก็ทำการเข้าไปกดตรง flip นะคะ ดูที่เมนู flip ของตัวเอง หน้าจอเป็นตัวอะไรก็กดปุ่มนั้นค่ะ แต่อาจจะต้องพยายามขับหลายรอบนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพยายามทำให้มันคว่ำ แต่มันก็ไม่ยอมคว่ำสักทีนะคะ